แพ้ลิปสติกนะคะอันนี้มาจากข่าวของดาราสาวท่านหนึ่งที่ทำ challenge โดยการใช้ลิปสติกเพียงหนึ่งแท่งนะคะ แต่งหน้าค่ะไม่ว่าจะเป็นทาตาทาแก้มหรือว่าทาปาก หลังจากที่ทาไปไม่นานนะคะ ก็รู้สึกว่ามีผดผื่นคันนะคะ แล้วสุดท้ายก็คือคิดว่าน่าจะแพ้ลิปสติกตัวนี้ก็ใช้เวลาในการรักษาหลายเดือนเลยค่ะ จริงๆ แล้วภาวะแพ้ลิปสติกหรือว่าสกินแคร์อื่นๆเนี่ยเกิดขึ้นได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นสิ่งที่แตะที่หน้าเราเท่านั้น แต่อาจจะรวมถึงแชมพูนะคะ ยาย้อมผมครีมนวดผมทรีทเมนต์ผม แม้กระทั่งของประดับตกแต่งนะคะ เช่นจิวที่ใส่หูนะคะ ต่างหูหรืออาจจะเป็นสิ่งที่ไกลตัวนะคะ เช่น สีทาเล็บหรือเล็บเจลค่ะ บางทีคนไข้ทาเล็บมาแล้วนะคะ ที่นิ้วเนี่ยไม่เป็นไรเลย แต่ว่าพอเอามาเกาที่หน้านะคะ ก็คือเป็นผื่นแดงที่หน้าก็มีค่ะสำหรับอาการนะคะเป็นได้ตั้งแต่ผื่นเล็กน้อยนะคะ จนไปถึงขึ้นเป็นตุ่มแดงแสบคัน หรือแม้กระทั่งทำให้สีผิวของเราบริเวณนั้นๆ มีความผิดปกติไปได้ คนที่มีความเสี่ยงต่อการแพ้นะคะ โดยมากแล้วก็มักจะเป็นคนที่แพ้สกินแคร์อยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่ผิวแห้งนะ skin barrier ไม่แข็งแรง หรือเป็นคนที่มีประวัติภูมิแพ้มาแล้วค่ะสำหรับการรักษานะคะ จะต้องหาให้ได้ว่าเราแพ้อะไรค่ะและหยุดใช้อันนั้น แต่ถ้าเกิดว่าหาไม่ได้ไม่แน่ใจก็ให้หยุดใช้ทุกอย่างไปเลยค่ะ 2. ให้ทายานะคะ หรือกินยาแก้แพ้ ยาลดอักเสบค่ะ 3. เราจะมีการทำสิ่งที่เรียกว่าเป็น patch test นะคะ เพื่อดูว่าเราแพ้สารตัวไหน ทีนี้ในส่วนของตัวลิปสติกเนี่ย ถ้าที่แพ้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะแพ้สี แพ้กลิ่น แพ้น้ำมันนะคะ หรือมอยเจอไรเซอร์ที่ใส่ หรือแพ้สาร SPF หรือพบส่วนน้อยนะคะ คือแพ้พวกสารกันบูดสารที่ทำให้ตัวลิปสติกอันนี้เนี่ยเขาคงสีกลิ่นรูปเอาไว้ได้ค่ะ แล้วทุกคนล่ะคะ ใครที่เคยใช้อะไรแล้วแพ้บ้างมาเล่าให้ฟังกันหน่อยนะคะ